ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหนองหานต่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์นะพี่น้อง วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด ลาวพัฒนาออก สี่เก้าหก เจ็ดศูนย์ห้า ครับเลขล่างก็ออกหกเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองหานงวดที่ผ่านมากัน นะครับ วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนหนองหานบนล่างวิ่งรูดหกกับเก้า หกกับเก้ากับมาหกเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่หลุดพี่น้องหกสี่ หกหนึ่ง หกศูนย์ออกหกเจ็ดครับชุดวินพี่น้อง สองหนึ่งศูนย์สี่ห้านะพี่น้องเนาะมาศูนย์หาได้พี่น้องในชุดวินนั่น นะครับแต่ว่าพรบริจับคู่ให้จับหกศูนย์เก้าศูนย์นะพี่น้อง เอามือนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีก นะครับ กับ ลาวพัฒนาเซียนหนองหานนะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ครับวันจันทร์นะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่ เย็นนะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาเซียนหนองหานนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง เก้ากับสามนะครับ ครับชุดวินพี่น้อง ศูนย์หกเจ็ด สามสี่ ครับสังเกตเบิ่งชุดวินในพี่น้องเริ่มมักเข้ากระจับเอาชุดวินนะครับ วิน ครับเอามาจับคู่พี่น้อง เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับ ลอง สามหก สามเจ็ด เจ็ดหก เก้าเก้านะครับ ครับเด่นสามหางนะพี่น้องเนาะ ครับชัดเจนพี่น้อง ครับส่วนเลขสามตัว หก เก้า หกเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าหก สามหกเจ็ดนะครับ ฮะชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ฮะพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปดนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองหานบนล่างวิ่งลูดเก้ากับสามพี่น้อง ครับสังเกตบางชุดวิ่นนะพี่น้องศูนย์ หก เจ็ด สาม สี่ ครับ เด่นเก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ดนะพี่น้องเนาะลองสามหก สามเจ็ด เจ็ดหก เก้าเก้า ครับเลขสามตัวกับหกเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าหก สามหกเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับขอให้เขาขอให้ปังๆนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน หากชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม